สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันจะมา
วันนี้หนูจะมา
present งานเรื่อง PDCA ร้านเสริมสวยวรัญ
ร้านเครื่องดื่มขนาดกลาง
P เท่ากับ Plan หนึ่ง จะทำเป็นร้านเสริมสวยสไตล์ของร้านเป็นแบบโมเดิร์น สอง ทำผมทำเล็บ ทำสปานวดหน้าและทำผมทั่วๆไป สาม สไตล์ของร้านเป็นแบบโมเดิร์น สร้างความดึงดูดลูกค้า ตกแต่งร้านให้ดูสวยงาม D เท่ากับ Do หนึ่ง โปรโมชั่นทำผมสิบครั้ง สะสมสแตมป์สิบดวง ทำผมฟรีหนึ่งครั้ง สอง เช็คอินที่ร้านรับส่วนลดห้าเปอร์เซ็นต์ สาม มีสถานที่ถ่ายรูปแบบโมเดิร์น สี่ มีโซนนั่งเล่นสไตล์โมเดิร์น C เท่ากับเช็ค หนึ่ง ทำแบบประเมินคุณภาพของร้านโดยใช้แอปพลิเคชันของทางร้าน โดยให้ลูกค้าทำแบบประเมินว่าทางร้านควรปรับปรุงอะไรบ้าง A Action นำคำติชมของลูกค้าในแบบประเมินมาปรับปรุง ขอบคุณค่ะ